สะเดีนสีข้างหมอเจลเอ่อเจียงอะข้างหมอต้มรวบกันได้ทุกคน ใส่แหวก็ใส่สมริโมงลงไปเอาไปเมั่อกีะ พี่น้องถ้าินสิเจวกบเพราะว่าพ,พ,อาพญอดวีพันมาเปลียนหน้ามันมาอัดน้ำหน้าเพื่อใจกบหน้ากบเผาพี่จินแมนกบปีทีแล้วสองปีแล้วจ้าไหนก้าสีค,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 คู่อะไรกันกบไครวะคูกันในพิพิธัเลยอ้ารอถามหมอห้ากด อกโบ้าลงไปใจลนะ ไปนอตนตอนนี้สุดยิมกับขางหมอเนาะกำลังสิเตรียมกบกบพ่อจะดวนเพิ่นมาเปียงน้ำหน้ามือนัหนเนาะไปนอนมาอาด้ำหนาก็มีนหนอไม้ตุ่มเนี่ยทุกคนก็มีพักแหวนเนาะอ้สิเป็นตทเสพเฮนี่มาบวมนะทุกคน,นมาบวบมนะันไม่ถูกเด้อ จัดเต็มเลยมานี่พักค่ะมาปลุกบั่นทุกคนเมีเหลืองลืองมีเหลืองกนบดามีมาบวบนั้นเด้ชิบลงบวกชิันธุกันเนาะ,ะ,ะแต้มกรบแหลแโอ้มีอันนี้นั่นนะทุกคนพักมันตน้นนี่จะเอาไปลวกใช้กับบวบปูชืม่มาลายแถวเนี้ จัดเต็มเลยทุกคนจัดเต็มพักมาเป็นสวนพี่นอ้องชอดีมลืมว่ามีหมักบุวอบน้ำทุกคนวางหันน่ะไม่เรื่องบอกว่ามีหมักบับมัมบน้วยในกระตาหมักบวบก็พักมันต่นห้าสิกินกับแจวโกบฮะแล้วก็พิาจารณาพิจารณาเสร็จเดี่ยวพอนอ ี่น้องหมอพอดค้าคัาแกแหละเนาะเข้ากับสีเอากบพัาลงไปใส่เลยทุกคนน้ำแทงหัวด้วยทุกคนกคน้ำจากสีหมอพอด นี่อ่ะสะเดียมกับเสี่ยมักพริกเนาะนะหมอหักล้างพวดคักๆนะเสียมัพริกเจ้าโกดนี่างตรงใส่หมักพริกดิบเด้ทุกคนนะี่แสบเอามาผีหนะ้องห้องป้าเนี่ยป้าบานบางนู่หหมอพวดคักๆข้าตุ่มๆสิเปื่อยๆได้ จีมกักพริกด้วยทุกคนจีมกักพริกทำแจวกบจีมกักพริกซำหนีกับพอ่อเลยทุกคนถากบเปื่อยไปเลยตอนนี้กบเอาก็เริ่มเปื่อยเลยทุกคนถามัน,น,น,เ,มนเ,เปือยคักๆเนาะหอกกับเสียเปแนเจล anh nào พี่นอกเวลาเจลกุ้งสดีมักจีอันนี้เด้อจีอันหัวผักบัวมาใส่มันอหอมหอมมักจีหัวผักบัวใส่ทุกคนหอมแลละเด้อทุกคนต่งกหหุ้งผ่านอ่ะเด้อเฮากระสีเจลแลลวเด้อบัดนี้เด้อนี่เด้อทุกคนอันนี้คือ มาพลิกดิบเด้อข้างกันดีใน์ล้ไปเลยเดี๋ยวก็ส่งพลิกดิบแสบอันน,น,น,ออนี้พักบัวทุกคนพักบัวจีชัดดีมากขึินนะจีแล้วมันหอมพักบัวจี เียบหอยทุกคนกบอันนี้กบป,ประมาณลาย,ย,ายกีอันนตัวที่มาสามนานเล,ลยพนธ์ใจมากกระดูกันไปเอาได้พี่น้องถากกบหน่อยตั้มืดกระดูกกบ๊บไงไม่ใชข้าคอมใครมันจะมีป,ปนนมลาปานนนปุกไหเมือแมนใครอันนั้นนันมันจะสิบแมนใครซีมกัอือ เอาทั้งนังมาในหน,นองกบ,กบกนังกระเส็บบางคนเขาจะกระสีหลอกนัองอะเอาขามากกบตัวนึงเจอเดดไดดร้าย,ายด้วยเนี่ยดมจนเปื่อยใบอาเจีนใบเอาแต่ซีดเด้อทุกคน ใส่เป็นง่วาทุกคนสำพอเดี๋ยววันหนาประเดี๋ยวนะเข้าไซานอันขนาดละหนาประเดี๋ยวนะไซนในตอนตุ่มละจะแสบบพิพนอ้อด้วยอ่ะจะแสบด้วอเ่า ลวกมาบวบเป็นกบเจลกุ้งทุกคนตัวหนึ่งมันใหญ่กว่าทอดกันเลยพามากวบเลยก็มีพักมันตุนน่ะลงไปแซมกันที่หม้อเลยพี่น้องเข้ากับลวกมาบวบเลยกินกับเจวกุค่ะป๊าเหนืพี่น้องเข้าแกงท่าน่ะเข้ากัสิ นี่โขูแบดนี้เลยทุกคนขอบเวนห้อง่ไมตรใหม่ตรงจัดจานจัดจานสวยงามกันเลยทุกคนเด้อไม่ตรงอันนั้ เรืออันนั้นเนาะนี่พักอันินเดย์ี่นอที่นี่ว่าพักอันนี้ครับนี่ก็คือพักแกลทักขักกัดแก้วพักสลัดเอาเอาเอา,เอา,เอาไปเสรแล้วเจ้าไปใส่ใน้นาร้ายแนวแหงเลยเธอมาปลุกมาเนี่ยจัดเต็มเให้ดู ระวังโลดถ่าหมักบัวไปทุกคนเดินห่เด้อจัดถ่าพูไม่เลี้ยงกับเซียวเพิ่อนอน่ะไม่เ,เละ กะลังสามเขาหน้าวานที่ว่ามันหวางนทกระสามไส่จะดีมที่ต้องกินถ้านะ้อยๆเอิะมันขึ้นมากินแกล้างกับกเสียบกบ เป็นที่เหยียบหอยด้วยทุกคนเจลโก๊เป็นข้าผักแวนจับน้องใหม่ตมุ่มลวกอันยอดมันตนุนลวกมากบวบล้วกกินข้าผักสลัดยูไฮยูน่าถาชุม่มเนยเหลืองอืมหัอ่ะมามาไม่ใช่พี่น้องมักนัดชุบซ ซุกว่อนหวานด่ะมาติการ์าิ์ปาดใบชุ่มเ่เหลือง ไม่ไดคือเอาเหมนเด้อเด้อสบายดีพี่น้องมือก็จะดำเด้าหน้าตากับโมเป็นตาบันดาพี่น้องเอ้ยไม่ไปดำหน้าวันเมีนดำหน้าดอกสามขาวดำใบหอบเลยเนาะซ้ำซ้ำดำไม่พี่น้องถ้าจะบ่าว่าไม่สามดำไม่อืมเหมือนไงใช้ดึงเท่มนมีแต่เนี่ยเป็นเสือพี่น้องรักแวนกับมี่นะนี่อะไรซิวน้อาไป่น้อนะ มเริ S 1> <S 1> ่มกนเกำลังปาดเจียวแมงดาเมันจะใหม้เลตาแดงแมงดาเลย่หรออันีว่ไกลเจ้าอันอยูในกระยางหาดาวเลยอุ้ยกินกับน้อมหม่ฮะมากอนเป็นแบบนี้เด้าไม่วันกระยาก็ได้ชิมดู่าเจตแดงม่ นี่ไม่ยอมให้หรือแบบ่ยอมให้หรือเนี่ยเถึงเอายไม่ได้ส่มเดือดสิเพิ่งมากแหวนทีแล้วกินกับเจก้งมเด้อมาเด้อไม่กองน้าลายลายอะไรนี่มาเม่อันกัลน์มาตอบของอยู่มังกินกับปลแน็จะสเมือกมสีอะไรกินกัาแหวนค่ Chú nhà mọi người đọc lắm đến ở đâu nó... có lắm đâu hả lòi hưng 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 ngon hưng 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 nhanh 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 con nhanh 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 แคบอยู่บ่แม่แหละแคบอยู่มีเลี้ยงเบับบปานด้อเจ็บแขวแม่เจีาอยู่ัเจ็บเขีวแม่งไงเอืกิมเนตกชมีด้วพี่นองด้อเด่นน้ำพริกก็มีรลายน้ำพริก,กแม่งดาอันเจีวกบอันนี้เจีวปลาเดีย๋ย